สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map Taxi Boss นะฮะแบบนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีคนเล่นเยอะนะครับแล้ว map ดูน่าสนใจมากเกี่ยวกับการขับรถซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นการที่เรานั้นจะเป็นแท็กซี่คนหนึ่งนะฮะที่เราสามารถแต่งรถแท็กซี่ของตัวเราเองได้อย่างหลากหลายมากๆเลยนะฮะโดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นในการเป็นแท็กซี่กันนะฮะโอเคครับผมอยู่ในหน้าเลือกรถนะฮะนี่จะเป็นรถเริ่มต้นสำหรับการเป็นแท็กซี่นะฮะก็จะมีตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับคันนี้แล้วก็มีเปอร์โยนะฮะคันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนในหนังเรื่องแท็กซี่นะฮะและก็คันสุดท้ายนี่จะเป็น ซินเวีย เอส สิบห้า นะครับผมคิดว่าไม่เลือกตัว บี เอ็ม ก็เป็นเปอร์โยคันนี้นะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทั้งสามคันนี้ความเร็วจะแตกต่างกันยังไงนะฮะโอเคครับผมเลือกเป็นเปอร์โยคันนี้แล้วกัน นี่โอเคใน map นี้เนี่ยทำการต่อขาให้ผมด้วยครับตอนนี้ผมตัวสูงมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจในอ่ากาลาดตรงนี้ก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างครับตรงนี้เป็น taxi museum นะส่วนตรงนี้น่าจะเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้น่าจะเป็น Lamborghini Aventador นะฮะดูจากรูปทรงแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะรถแต่ละคันเนี่ยจะมีเรตติ้งของรถนะครับและก็เราสามารถเพิ่มเรตติ้งโดยการแต่งรถได้นะฮะโดยที่ผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีเรตติ้งกำกับนะครับว่าบางคันเนี่ยไม่สามารถที่จะรับผู้โดยสารที่มีเรตติ้งสูงกว่าได้นะฮะใน map นี้โอเคเราไปเริ่มในอาชีพของเรากันเลยดีกว่าครับออกมาข้างนอกก่อนนะฮะเเดี๋ยวเราคุยกับคนนี้ก่อนนะครับอ๋อตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับ quest นะครับเราสามารถรับ quest ตรงนี้ได้เดี๋ยวเรามาเริ่ม spawn รถกันก่อนเลยดีกว่าโอเคกด spawn รถนะครับนี่รถเราเปอร์โยมีเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนตัว Speed Unit ตรงนี้นะฮะให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้นะครับทุก map รถที่ผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้นะฮะเช่น map Car Dealership Tycoon นะฮะที่บางคนเนี่ยความเร็วไม่ตรงกับผมเนี่ยต้องลองไปเปลี่ยน Speed Unit ดูนะฮะในรูปไอคอนฟันเฟืองนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆค้นหาคำว่า Speed Unit ลองเปลี่ยนเป็น เค เอ็ม เอช แบบนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะได้ความเร็วที่ตรงกับผมแล้วนะฮะเรามาเริ่มกันเลยครับโอเคขับออกมานะอืม ตรงนี้ก็จะมีผู้โดยสารรอนะฮะเราสามารถที่จะเอามีตีไฟเลี้ยวได้ โอเค อ่ะเรามาเริ่มที่คนแรกนะครับคนนี้เนี่ยเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง โอเคกดรับมาเลยอ่าตอนนี้ก็จะมีแผนที่ให้เราดูนะครับว่าเราต้องไปส่งลูกค้าตรงไหนโอ้ แล้วก็ข้างล่างนี่น่าจะเป็นความเร็วในการขับรถนะครับยิ่งเราขับซิ่งมากๆเนี่ยเงินก็จะคูณเพิ่มเยอะแน่เลยนะฮะคนแรกเนี่ยเราขับมาชิวๆครับพื้นที่ไม่ไกลอ่าคนแรกผ่านไปด้วยดีนะครับคนนี้ได้เงินอยู่ที่หกสิบเก้าดอลลาร์นะฮะโอเคถอยหลังกลับไปรับผู้โดยสารจากร้านอาหารตรงนี้นะครับสวัสดีครับคุณผู้หญิงวันนี้คุณผู้หญิงจะให้ทางเราไปส่งที่ไหนครับคือรถมาเลยครับเขาบอกว่าให้กลับบ้านนะครับพาไปส่งที่บ้านหน่อยเราก็จะพาเขากลับบ้านอย่างด่วนเลยนะฮะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการเดินทางและก็ไม่เสียเวลาในการทำงานอื่นๆนะฮะไปกันเลยครับผม ไฟแดงผมไม่สนนะฮะไฟแดงเนี่ยผมไม่สนแน่นอนโอ้ แต่ว่าประตูตรงนี้มันเข้าไม่ได้แล้วชนทำไม เอ่อเมื่อกี้นั้นมีรถขวางนะครับทำให้ผมต้องหักหลบกระทันหันนะแต่ไม่เป็นไรครับรถเราเนี่ยเสริมเหล็กหนายี่สิบแปดชั้นนะฮะทำให้รถของเราเนี่ยไม่เป็นอะไรนะฮะเวลาชนเนี่ย รถของเราเนี่ยเหมือนรถหุ้มเกราะดีๆคันนึงเลยนะฮะอันนี้ก็โม้ไปเรื่อยแล้วนะฮะ เรามาดูด้วยนะครับว่ารถของเราเนี่ยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่นะฮะ โอ้โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ดึงเบรกมือไปนิดนึงนะครับรถสะบัดเลยครับแล้วรถข้างหลังมาด้วยความเร็วนะฮะ แต่ทำไมเขาบอกให้ไปส่งบ้านแต่มันดูแล้วเหมือนแบบแถวนี้เนี่ยจะเป็นเขตก่อสร้างนะครับหรือว่าเขาให้มาส่งที่บริษัทหนึ่งแถวนี้นะครับส่วนใหญ่แถวนี้เนี่ยจะเป็นย่านอุตสาหกรรมนะ โอเค ขับมาเรื่อยๆครับค่อนข้างไกลมากๆนะครับสำหรับคนนี้โอเคเดี๋ยวผม ส่งเขาตรงลานจอดรถตรงนี้เลยโอเคจอด ตรงท่าเลยครับดูซิว่าคนนี้จะได้เงินเท่าไหร่โอ้โหคนนี้นะฮะค่อนข้างได้เงินเยอะมากเลยครับได้ถึงสี่ร้อยหกสิบเก้าเลยเพิ่มมาจากคนแรกเนี่ยถึงสี่ร้อยเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการแต่งรถบ้างดีกว่าโอเคแล้วเข้ามาในกาลาดนะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นกาลาดของเรานะครับเราสามารถที่จะตกแต่งกาลาดของเราได้นะฮะโดยที่เรากดบิวตรงนี้นะครับก็จะมีค้อนขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะคลิก กดเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็กด E แล้วติดโปสเตอร์แบบนี้ได้เลยนะฮะนี่โอเคผมติดโปสเตอร์ก่อนละกันให้มันดูมีอะไรบ้างนะครับในกาลาดของเรา นี่อ่าโปสเตอร์สีแดงโอเคแค่นี้พอนะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้สีกำแพง กำแพงกำแพงกำแพงอ่า ผมชอบสไตล์แบบสีเขียวร่มรื่นร่มรื่นนะผมก็จะใช้เป็นแบบอิฐสีเขียวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ๋อเป็นแถบข้างล่างตรงนี้นะครับผมอยากให้กระหลาของผมเนี่ยเป็นโทนสว่างนะฮะ ก็จะเป็นโทนสีขาวๆแบบนี้ละกัน แล้วก็อันสุดท้ายนี้จะเป็นกำแพงหลักนะฮะ กำแพงหลักนี้ก็เป็นโทนสีสว่างๆเหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรานั้นสามารถที่จะซื้อกาลาดใหม่ได้นะครับก็จะเป็นการขยายตัวกาลาดของเรานั่นเองก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับและก็สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น นะฮะในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการอัปเดตเข้ามาอีกเรื่อยๆนะฮะและก็เราสามารถซื้อรถได้ที่ car shop ตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของรถแต่ละคันใน map นี้นะฮะซึ่งบอกเลยว่ายังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เพียงพอสำหรับ map นี้นะฮะเนี่ยเรามาแต่งรถเปอร์โยคันนี้ก่อนละกันนะฮะโอเคอันดับแรกเรามาเริ่มที่การเปลี่ยนสีนะครับโอเคซึ่งรถของเราในวันนี้เนี่ยผมอยากแต่งเป็นโทนสี อืมเป็นสีเขียวแล้วกันนะฮะโอเคเป็นสีเขียวมืดๆแบบนี้นะครับซื้อเลยห้าสิบดอลลาร์นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นสีที่สองนะครับสีที่สองอ่าเป็นแถบสีตรงนี้ แถบสีตรงนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นสีดำแล้วกันนะฮะ อ่าโอเคซื้อมาเลยแล้วก็มีสีสปอยเลอร์ด้วยสีสปอยเลอร์นี่ซื้อเป็นสีดำไว้ก่อนละกันอ๋อเป็นสีกับตัวรถไว้ก่อนอ่า แล้วก็อันนี้เป็นสีล้อนะฮะเราสามารถเปลี่ยนสีล้อได้นะฮะโอเคส่วนล้อเนี่ยผมก็จะให้เป็นโทนดำๆเทาๆแบบนี้นะครับซึ่งราคาแต่งสีพวกนี้ไม่แพงนะฮะห้าสิบดอลลาร์กับการหาเงินก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกันนะครับโอเค ล้อตรงนี้ก็จะมีล้อฟรีนะฮะให้ถึงสี่ล้อนะครับส่วนล้อล็อกตรงนี้เนี่ยเราต้องซื้อ game pass นะฮะเราถึงจะได้ล้อพวกนี้นะฮะโอเคเราใช้ล้อที่มีอยู่ก็พอแล้วนะฮะเปอร์โยคันนี้เนี่ยเอาเป็นล้อแบบนี้นะครับล้อบูมอ่าโอเคแล้วก็มีสปอยเลอร์ฟรีนะพวกนี้จะเป็นของฟรีนะพวกสปอยเลอร์อะไรอย่างนี้นะฮะเลือกยากเหมือนกันนะครับ อ่าผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ดูเท่ดีเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนตัวแท็กซี่ข้างบนตรงนี้ได้นะฮะเป็นแบบ ที่สองมีสีดำเพิ่มมาหรือไม่มีเลยแต่ถ้าเราเอาออกเนี่ยเรตติ้งของเราจะลดนะฮะเรตติ้งแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือ match กับรถนะครับ match กับสีรถเนี่ยเรตติ้งเราจะเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง เลยครับจากตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่ สองจุดสองนะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น สองจุดสาม แล้วนะฮะโอเคต่อมานี่เป็นอ่าป้ายทะเบียนครับอันนี้ไม่มีผลอะไรกับตัวรถนะครับแค่ความเท่เฉยนะแล้วก็ต่อมาเป็นอ่าอันนี้น่าจะเป็นความสูงของรถเนี่ยอันนี้ผมเอาเป็นแบบปกตินะครับเวลาขึ้นเนินเวลาขึ้นขอบทางเงี้ยเราสามารถที่จะออกได้ง่ายนะครับตัวนี้เป็นไฟหน้ารถนะครับมีแบบซีนอนด้วยอันนี้ผม ไม่ใส่ละกันเป็นไฟสีเหลืองแบบปกติ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นท่อนะครับท่ออ่าผมใส่เป็นท่ออันเดียวแล้วกัน ท่อปลายเดี่ยวอันนี้เป็นแบบปลายคู่นะฮะอันสุดท้ายนี่เป็นแตรนะครับแต่ผมไม่ใส่นะเพราะว่ามันไม่มีผลกับตัวรถอยู่แล้วแล้วก็เราสามารถแต่งความแรงได้นะครับข้างล่างนี้เป็น performance นี่ก็มีเครื่องมีเทอร์โบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มเรตติ้งนะครับให้กับตัวรถของเรานี่ก็คือแบบตัวเพิ่มเรตติ้งแล้วกันอารมณ์แบบว่าเป็นที่นั่งสำหรับคนนั่งภายในนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถดูได้นะว่ามันเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าจะทำให้เรตติ้งของเราเพิ่มขึ้นนะโอเคผมซื้อเลยแล้วกันเพิ่มมาเป็น สองจุดห้า แล้วนะส่วนความแรงของรถนี่เพิ่มขนาดความจุของเครื่องนะครับนี่เอาเครื่อง สองจุดสอง มาเลยจาก สองจุดศูนย์ นะครับเป็น แอล สี่ สองจุดสอง โอเคแล้วก็เทอร์โบนี่ผมยังไม่ใส่นะเพราะว่าเงินยังไม่พอซึ่งบอกเลยว่าการขับรถแบบนี้เนี่ยจะไม่เบื่อแน่นอนนะถ้าเทียบกับ Car Dealership Tycoon เนี่ย Car Dealership Tycoon เนี่ยเราขับรถไป เรื่อยๆฟาร์มเงินนะครับ แต่ว่าใน map นี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำคอนเทนต์อะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ คือมันมีอะไรให้เราทำเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งรถเนี่ยก็จะมีเรตติ้งเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ แล้วก็การรับผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีเรตติ้งเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ผู้โดยสารแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชอบความเร็วเนี่ยที่แตกต่างกันนะฮะ ถ้ายิ่งขับเร็วเยอะมากๆเนี่ยเงินเราก็จะคูณเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีอะไรให้ทำเยอะฮะ และก็ map นี้นะฮะจะมีโค้ดแจกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการใส่โค้ดของ map นี้กันดีกว่านะฮะว่ามีโค้ดอะไรมาให้กับทางผู้เล่นนะฮะไปดูกันเลยครับผม ซึ่งโค้ดแบบนี้นะให้เพื่อนๆเข้ามาที่ shop ตรงนี้นะครับ ตรงรูปตะกร้ารถเข็นตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวช่อง Enter Code ตรงนี้นะฮะให้เพื่อนๆกรอกว่า start นะครับ ซึ่งโค้ดนี้เนี่ยจะเป็นโค้ดแจกฟรีสำหรับทุกคนนะฮะ โดยที่โค้ดนี้เนี่ยเราจะได้อะไรเรามาดูกันนะครับ เราจะได้เงินถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์นะฮะโค้ดเริ่มต้นของเราเนี่ยสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็มาแนะนำ map เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์ใน map นี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย